อ้าวต่อไปเรามาดูข้อต่อไปนะคะข้อที่3ข้อที่3โจทย์เขาบอกโอโตโตะว่าอ้าวคำช่วยวะค่ะให้โอโตโตะแปลว่าน้องชาย อันนี้เป็นน้องชายตัวเองด้วยเพราะว่า ไม่ได้ใส่ซังเนาะต่อไปคันจิตัวนี้ค่ะอ่านว่าอะไร จีนะคะอ่านว่าจีจีไส้แปลว่าเล็กใช่ไหมต่อไปรูปประโยคอันนี้โทคิแปลว่าอะไรคะรูปประโยคโทคิ ตอนที่เวลาที่จำได้ไหมตอนที่จุดจุดจุดนั่นเองมาดู โอโตโตก็คือน้องชายโอโตโตว่าจีไซโทคิตอนที่น้องชายเป็นเด็กแบบยังเล็กๆอยู่หมายถึงตัวน้องชายนะไม่ใช่น้องชายเราเล็กนะ โอโตโตว่าจีไซโทคิตอนที่น้องชายยังเป็นเด็กเล็กอยู่เนี่ยยกกุแปลว่าบ่อยๆค่ะ เป็นสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นเป็นประจำลองมาดูข้างหลังคำช่วยเคกะโอชิมัสเคกะโอชิเตะนั่นเองความหมายของอันนี้แปลว่าได้รับบาดเจ็บ ได้รับบาดเจ็บ หรือแบบเป็นแผลอะไรพวกนี้ค่ะ ใช่ ได้รับบาดเจ็บ เกิดบาดแผลขึ้นอะไรพวกนี้มาดูคำต่อไปค่ะตรงนี้นะเรียวชินแปลว่าพ่อแม่ ใช่เรียวชินคือพ่อแม่นั่นเองต่อไปมาดูคำสุดท้ายที่อยู่ข้างหลังชิมไปซาเซมาชิตะชิมไปเฉยๆมันแปลว่าเป็นห่วง เป็นห่วงหรือกังวล แต่ในที่นี้เขาไม่ได้มาแค่ชิมไปอย่างเดียวเขามาในรูปอะไรคะ ซาเซมาซาเซมาชิตะมันมาในรูป ให้กระทำฉะนั้นเรามา ทวนกันก่อน ทวนนะคะข้างล่างนะรูปให้กระทำจำได้ไหมรูปให้กระทำกลุ่มที่1ทำยังไง เปลี่ยนวรรคอิเป็นวรรคอะแล้วใส่เซมัสอย่างเช่นเซยกตัวอย่างคำว่าคาคิมัสแล้วกัน คาคิมัสคาคิมัสเฉยๆมันจะแปลว่าเขียนถูกไหมแต่ถ้าทำเป็นรูปให้กระทำมันจะเปลี่ยนจากวรรคอิก็คือตัวคิ เป็นวรรคอะก็จะเปลี่ยนเป็นคะนั่นเองถูกไหมแล้วก็ใส่คำว่า เซมัสเข้าไปจะเป็นคำว่าคะคะเซมัสให้เขียน คาคิมัสเขียนคาคาเซมัสแปลว่าให้เขียน เป็นเหมือนคล้ายๆโดนบังคับเลยประมาณนี้ว่าใครสั่งให้ไปทำอะไรต่อไปมาดู verb กลุ่มที่2ค่ะ ตัวอย่างนะ verb กลุ่มที่2อย่างเช่นคำว่าทาเบมัสอันนี้ทวนนะคะทาเบมัสซึ่งแปลว่ากิน ทำเป็นรูปให้กระทำของกลุ่ม2คือตัดมัสออกแล้วใส่ ซาเซ มัสนั่นเองฉะนั้นทาเบมัสกินทาเบซาเซมัสก็จะแปลว่า ให้กิน ต่อไป verb กลุ่มที่3อ่ะตัวอย่างเช่น結婚します結婚しますแปลว่าแต่งงาน กลุ่ม 3ทำเป็นรูปให้ กระทำให้ทำจุดๆๆ結婚しますตัดしますออกแล้วใส่させますฉะนั้น結婚しますแต่งงาน結婚させますก็จะแปลว่า ให้แต่งงานอย่างเช่นแม่ให้ฉันแต่งงานกับคนที่ฉันไม่รู้จักอะไรพวกนี้นั่นเองอันนี้ก็คือรูปให้กระทำนะคะ เห็นไหม ให้อันนี้เป็นการทวนนะคะฉะนั้น นี่ดู แสดงตรงนี้เขาให้คำว่าชิมไปซาเซมาชิตะแปลว่าทำให้กังวล ทำให้ใครกังวลให้พ่อแม่ถูกไหมเลียวชินเรามาดูคำช่วย choice ข้อที่1คำช่วยเดะแปลว่า คำช่วยเดะแปลว่าด้วย หรือโดยถูกไหมถ้าใช้กับยานพาหนะอย่างเช่นไปที่ไหนด้วยอะไรโดยยานพาหนะอะไรหรือบอกวิธีการก็ได้นะคำช่วยเดอย่างเช่นกินข้าวด้วยตะเกียบฮาชิเดโกฮังโอทาเบมัสอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ถ้าใช้กับสถานที่ ที่มี action เกิดขึ้นณที่ตรงนั้นอย่างเช่นอ่านหนังสือที่ห้องสมุด ดูหนังที่ห้องเรียนอะไรพวกนี้สถานที่ใช้คำช่วยเดะมันก็จะแปลว่าที่นั่นเอง ต่อไปมาดูคำช่วยข้อที่2คำช่วยโอใช้กับอะไรคะใช้กับคำนาม จุดแล้วก็ตามด้วย verb โอข้างหน้าโอเนี่ยมันจะเป็นคำนามที่เป็นกรรม อาจจะเป็นสิ่งของก็ได้เป็นคนก็ได้สิ่งที่ถูกกระทำโดยตรงอย่างนี้นั่นเองต่อไปมาดู choice ข้อที่3ไม่ต้องวงไว้แล้วกัน choice ข้อที่3คำช่วยโนะแปลว่าอะไรอันนี้แปลง่ายๆเลยแปลว่าของจุดๆๆใช้เชื่อมระหว่างคำนามกับคำนามนามโนะนามอย่างเช่นวาตาชิโนะคุรุมะรถยนต์ของฉันหรือนิฮอนโนะคาเมระเป็นกล้องของญี่ปุ่นถูกไหมคำนามกับคำนามต่อไปคำช่วยข้อที่4คำช่วยยะ อันนี้จะให้แปลว่าจุดจุดจุดบ้าง จุดจุดจุดบ้าง ความหมายของเขาคือเป็นการยกตัวอย่างของคำนามค่ะจะเป็นคนก็ได้สิ่งของก็ได้สถานที่ก็ได้ คำช่วยยะเนี่ยมักจะมาคู่กับคำช่วยนาโดยะยะนาโด อะไรพวกนี้นาโด ซึ่งบางทีเขาอาจจะละยะออกนะคะ แล้วเหลือแค่นาโดอย่างเดียวก็ได้ ฉะนั้นมันเป็นการยกตัวอย่างนะเดี๋ยวจะมาเซจะมาอธิบายเพิ่มถามว่าสมมุติว่าเซใช้คำช่วยผิด ใช้เปลี่ยนเป็นคำช่วยโต๊ะนะคิโนสมมุตินะเป็น คาบัง โต๊ะ คุสึ โอ 買いました สมมติ昨日カバンと靴を買いましたความหมายมันจะแปลว่าเมื่อวานเนี้ยฉันน่ะได้ไปซื้อรองเท้ากับ กระเป๋า ซื้อแค่2อย่างถูกไหมเพราะใช้คำช่วยโต๊ะที่แปลว่าและหรือกับนั่นเอง แต่ถ้าสมมุติตรงนี้เซเปลี่ยนจ้ะ เปลี่ยนตรงนี้เป็นคำช่วยยะ ความหมายคือ เป็นการยกตัวอย่างคิโนคาบังยะคุสึโอหรือคุสึนาโดโอไคมาชิตะมันจะแปลว่าเมื่อวานเนี่ยฉันได้ไปซื้อพวกกระเป๋าบ้างรองเท้าบ้างแต่คือมันมีมากกว่าสิ่งที่พูดมา มันจะคนละความหมายนะคะถ้าใช้โต๊ะความหมายคือก็มีเท่าที่พูดแหละกระเป๋าและรองเท้าสองอย่างแต่ถ้าใช้ยาปุ๊บความหมายคือ ก็ไปซื้อพวกรองเท้าบ้างกระเป๋าบ้างอะไรพวกนี้นั่นเองใช้ยะกับโต๊ะไม่เหมือนกันนะคะซึ่งเราจะใช้กับสถานที่ก็ได้อย่างเช่นบอกว่าพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนบ้างที่ไหนบ้างก็ใช้คำช่วยยะกับสถานที่ได้นั่นเอง อ้าวมาสรุปค่ะข้อนี้ใช้คำช่วยอะไร เขาบอกว่า น้องชายเนี่ยนะตอนที่เป็นเด็ก มักจะได้รับบาดเจ็บบ่อยๆเป็นประจำเลยอะบอกสาเหตุเนี่ยว่าตอนเด็กๆน้องชายมักจะได้รับบาดเจ็บประจำอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือโดนแกล้งอะไรก็แล้วแต่ก็เลยทำให้พ่อแม่เป็นห่วงหรือกังวล คำตอบข้อนี้ก็คือ ข้อ2ค่ะคำช่วยโอนั่นเองはい両親を心配させました心配แปลว่าเป็นห่วงกังวลชิมไปซาเซก็คือทำให้กังวลพ่อแม่ถือเป็นกรรมตรง เหมือนอยู่ดีๆก็พอเห็นว่าลูกเจ็บปุ๊บฉันเนี่ยเป็นกังวลและเหมือนลูกทำให้เราเกิดความรู้สึกแบบนั้นขึ้นมา พอพูดถึงคำว่ากรรมตรงกรรมรองเดี๋ยวเซขออธิบายเพิ่มนะ บางคนถ้าเรียนรูปให้กระทำจะได้ยินคำว่าคำช่วยโอใช้กับกรรมตรงคำช่วยนี้ใช้กับกรรมรองกรรมตรงกรรมรองเนี่ย คืออะไรเดี๋ยวจะอธิบายแบบง่ายๆให้ฟัง เพราะบางทีเราก็จะเห็นคนเป็นคำช่วยนี้ก็มีซาโตซังนิก็มีหรือบางทีซาโตซังโอก็มีถูกไหม มาดูเดี๋ยวเซจะยกตัวอย่างให้ สมมตินะคะ ไมนิจิ โคโดโม นิ มิรุคุ โอ โนมิมัสเซจะเปลี่ยนเป็นคำว่าโนมิมัสที่แปลว่าดื่มเปลี่ยนให้เป็นรูปให้กระทำเปลี่ยนวรรคอิเป็นวรรคอะฉะนั้นโนมิเป็นโนมะแล้วใส่เซถูกไหมคะโนมิมัสเป็นโนมะเซมัสนั่นเอง ประโยคนี้มันจะแปลว่าฉันน่ะให้ลูกดื่มนมทุกวัน เป็นรูปให้กระทำนะคะ นี่โนมาเซมัสแปลว่าให้กระทำ ตรงนี้ การใช้รูป ます form อะค่ะ มันเป็นใช้เกี่ยวกับสิ่งที่เป็นเรื่องจริงก็ได้ เป็นกิจวัตรก็ได้อะไมนิจิก็คือเราบังคับให้ลูกดื่มทุกวัน ถามว่าข้อนี้ทำไมคนโคโดโมะเป็นคำนาม แต่ทำไมใช้นิ แล้วทำไมมิรุคุถึงใช้โอ อะดูง่ายๆ เหมือนเมื่อกี้ จะบอกว่าเหมือนนมอะค่ะ อาจจะตั้งอยู่บนโต๊ะ หรืออยู่ในตู้เย็น แล้วอยู่ดีๆก็ ซวยอะเป็นกรรมอะอยู่ดีๆก็ถูกดื่มไง ถูกอีลูกเนี่ยดื่ม แต่ถามว่าลูกก็เป็นกรรมอีกทีถูกไหมเพราะว่าอะไรเหมือนลูกอาจจะแบบนอนเล่นอยู่ดีๆ หรือกำลังอ่านหนังสืออยู่ดีก็ถูกแม่บังคับให้ไปดื่มนมอีกทีเหมือนกัน เหมือนเป็นกรรมตรงกรรมซ้อนกันมาแบบเนี้ย คือเหมือนนมอะมิรุคุเนี่ยมันเป็นกรรมแบบด่านแรกแล้ว อ่ะเป็นกรรมตรงๆเลย ถูกดื่มเข้าไป แต่ถามว่าลูกอยากดื่มไหมก็ไม่อะก็เหมือนเป็นกรรมอีกอย่าง ก็คือแม่สั่งมาให้ทำเหมือนกันอะไรประมาณนี้เขาเลยเรียกกรรมตรงกรรมรองอย่างนี้นั่นเอง พอจะเข้าใจไหมคะอ่ะใช่อ้าวต่อไปมาดู ถามว่าแล้วอย่างเงี้ยชิมไปที่แปลเป็นห่วงกังวลทำให้พ่อแม่กังวลทำไมไม่ใช้นิกับพ่อแม่ ทำไมใช้โอเพราะว่าพ่อแม่คือเวลาทำให้กังวลนะคะมันไม่ต้องผ่านอะไร มันไม่เหมือนคำว่าดื่มให้ดื่มดื่มอะไร แม่ให้กินให้กินอะไรไอ้พวกนั้นแหละมันต้องใช้โอที่เป็นกรรมตรง แต่แบบทำให้ใครเป็นห่วงทำให้ใครเดือดร้อนทำให้ใครกังวล คือมันโดยตรงกับคนนั้นเลย ฉะนั้นคนคนนั้นหรือคำนามสิ่งนั้นอ่ะก็เลยใช้คำช่วยโอนั่นเองที่เป็นแบบกรรมตรงแบบนี้นั่นเองใช่ มันจะมีอยู่หลายคำเหมือนกันนะคะเป็นคำกริยาที่พอเป็นรูปให้กระทำอ่ะเราไม่ต้อง เราสามารถใส่คำช่วยโอกับคนได้เลย อย่างเช่นฮาชิดิมาที่แปลว่าวิ่งอ่ะสมมตินะฮาชิดิมาที่แปลว่าวิ่ง หรืออะไรอีกอ่ะอิคิมัสที่แปลว่าไป หรือว่าอารุคิมัสที่แปลว่าเดินอย่างเงี้ย คำกริยาพวกนี้ค่ะมันเป็นคำกริยาโดยที่ไม่ต้องการกรรมอยู่แล้ว มันสามารถพอแปลปุ๊บเข้าใจได้เลย ไม่ต้องหากรรมมาใส่ อย่างเช่นถ้าเราบอกสมมุตินะ บอกว่าอ่ะ ให้อ่านอ่านอะไร มันต้องมีว่าให้อ่านอะไรถูกไหมอันนั้นถึงใช้คำช่วยโอกับสิ่งของอันนั้น เราใช้คำช่วยนิกับคนที่เราไปบังคับให้ทำแต่อย่างอันเนี้ยค่ะ อย่างพ่อให้ฉันวิ่ง วาตาชิโอเราใช้ตัวเราได้เลย แล้วก็ใช้โอฮาชิริมัสแบบว่าที่เป็นรูปให้กระทำฮาชิระเซมัสได้เลย ก็คือพ่อให้ฉันวิ่งวิ่งผ่านอะไรเปล่าวิ่งเลยอะ แล้วใครถูกกระทำเราตัวเราโดยตรง หรืออ่ะแม่ให้ฉันไป มันไม่ต้องแบบว่าไปกระเป๋าไปหนังสือถูกป่ะมันคือให้ไปแล้วก็คือความหมายได้เลย ฉะนั้น ใครที่ถูกบังคับเป็นกรรมตรงก็ใช้โอได้เนี่ยจะมีคำพวกประมาณนี้ค่ะเราต้องไปดูแล้วว่าเทียบแล้วว่าสิ่งไหนมันเป็นถูกกระทำก่อนจริงๆอะไรพวกนี้นั่นเองค่ะอ้าวสรุปนะคะข้อนี้ น้องชายเนี่ยตอนที่เขาเป็นเด็กหรือตอนเล็กๆอยู่อ่ะเขามักจะได้รับบาดเจ็บเป็นประจำก็เลยเป็นการทำให้พ่อแม่ต้องเป็นห่วงหรือกังวลนั่นเองอ่ะข้อนี้ตอบโอนะคะ เป็นกรรมตรงนั่นเองมาดูข้อต่อไปข้อที่4